หมานอนหลับปุ้ยเลย พี่น้าบงหมาห้าวกว่านอนหลับปุ้ยเลย
สวัสดีค่ะ
พี่จ้า
มาพบพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ ในคลิปนี้ก็จะเอาลูกหมามาโชว์นะคะ ได้ลูกหมามาสองตัว ไหนตัวหนึ่งอยู่ไหน
ตัวหนึ่ง นู่น
หนึ่งอยู่นู่นนอนอยู่นู่น
ไปเอามาดิ
ไหนไปเอามาดูดิ ให้พี่น้องเพื่อนเบิ่งนะไป
เอา อ้าวอีกที่ใครติดกู โอ้ยกูอุ้มหมากูอยู่ดีๆ
ได้ลูกหมามาโชว์เด้อค่ะ พี่น้องมื้อนี้ มาดูหมาด้วยกันเด้อจ้า คลิปนี้ก็จะมาโชว์ลูก
นี่ค่ะหมาค่ะ
หมา
หมานะคะ ได้ลูกหมามาใหม่สอง
นี่นะคะ
นี่นะคะ
ตัว <laughs> ได้ลูกหมามาสองตัวจ้ะพี่น้อง
รักมากๆเลยรักมากๆเลยนะรัก
เตอ
ก็เลยเอามาโชว์พี่น้องค่ะ
มากๆเลยนะคะ รักมากๆเลยค่ะ
เปล่าแต่ข้างในมันมีขนตาเด้
ขอเขามาค่ะพี่น้อง เขาให้มา
ขนตาสีทองกูเห็นละนั่นน่ะสีน้ำตากูเห็นแต่แรก
ขอกระเจ้ามาหมาเด้อ
จริงๆ
ดูมัน
อย่าดื้อรู้ไหม
พี่โบอุ้มไหม
อย่าดื้อ นั่งดู
อ่ะ
อย่าดื้อรู้ไหม
ให้มันนอนให้มันนอนไม่จะจับคอหมาหนูมันจะตาย
อืม อย่าดื้อ นั่งอยู่เฉยๆนะคะ เออ เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูว่าน่ารักไหม
เอานี้หมาหนูชื่ออะไรวะ
ออล่า
ออลล่าเนี่ยชื่อหมา
ดอลล่า นี่น่ารักไหมคะพี่น้อง
ออลล่านะคะแล้วก็อันนี
เห็นบ่มันใหญ่ขึ้นมามันจะเป็นจังใด
่อันนี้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 
ค่ะมาเบิ่งนะคะนะใหญ่มาจะเป็นจังใดนะคะนะ
ใช่ไอ้มาจะเหมือนจะมาให้มาออกอะ
มันจะดื้อหรือว่าจะซนหรือว่าจะตัวสูงหรือจะตัวสั้นดูก่อนนะคะ
แม่ หมาไอโบหมาห้ามัน
คลิปนี้ก็จะพามาดูลูกหมานี่แหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าถ้าบอกว่าห้ามทางแล้วก็ห้ามกับคนโตมา
ใช่ ห้ามออกทางเพราะว่ารถจะเหยียบอีกนะคะ
ทางแล้วก็ห้ามกัดคนใช่
เหมือนพี่พี่ที่ที่ไอ้ที่เดี๋ยวพี่เหมือนพี่แจ็คกี้
พี่แจ็คกี้ก็ตายเลยนะคะลูกเข้าใจไหมคะ
รู้ไหม อย่าออกทางรู้ไหมคะ
อย่าออกทางใช่ไหมจ๊ะ
หนูต้องเล่นอยู่ข้างในนะคะ
ไง เฮ้ยนี่ไง
อะไรกัน
ตัวนัดกูมันแข็งนะ เอาจริงๆมันแข็ง ดุมยังอ่ะ ขอกินหน่อย แบ่งกันคนละครึ่ง มันมีนมอะนะกูเอาใส่นมพอดีเลยเอาชิ้นเอาชิ้นนี้เอาชิ้นนี้เฮ้ยละลายจริงเหรอ
เอากินบะกินเอ้ยโบไปไปกินเอ้ยโบไป
เดี๋ยวแบ่งให้
เอา
เอาเดี๋ยวมันกินอ่ะ ตัวนัดเรียกเขาให้มานะไหมนะเมื่อคืนมันจะกินเลย แบ่งให้แบ่งให้
คลิปนี้ก็จะมานั่งพูดนั่งคุยนั่งเล่นน้ำพี่น้ำน้องเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวไปนึงเดี๋ยว
เนี่ยพี่น้องอ่ะหลบกันให้ดูหนานพักนะ
ไอ้ผักผักยังไม่โตเลย
ปลูกผักค่ะพี่น้องค่ะกำลังจะโตแล้วไง เห็นบ่ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง
จะปลูก
ผักกาดผักบัว ปลูกผักกาดผักบัวผักกาดผักบัวผักบ้งนะคะเนาะ
อืม
ถ้าเบิ่งกันมันโตพอแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้กินเนาะค่ะเนาะไว้กินไว้อยากเนาะค่ะเนาะ
มาสนุกนี้ดู
กินอะไรอย่างกินนมเหรอคะ ลูกหมากินนม กินนมเหรอคะ
มาผมก็กินเหมือนกัน
โอนี่เอ ดอลล่ากินนมเหรอดอลล่าฮะเจ๊ โอนี่เดี๋ยวนี่กินนมเหมือนกัน โอนี่ก็กินนมนะคะมาโอนี่มากินนมตรงนี้ โอนี่มานั่งกินนมนี่เออ
ถ้ามันกลัว
เหมียวกินอะไรเหมียวกินอะไรอ่ะเหมียวกินด้วยเหมียวกินด้วยอ่ะลูกนี่อันนี้ไม่เอา
ไม่กินดูหมากิน
กลัวหมา
อืม
เหมียวกลัวหมา
พอจะหยุดร้องไงแม่ดู
เออช่างช่าง
มันก็หยุดร้องทุกคนนะ
ดูลูกหมากินนมพี่น้องมา
อ่ะมันหายไปนานจริงเลยว่าทำอะไรเนี่ย
นั่ง นั่งกินน้องไก่
คืนนี้มีหนังเว้ยคืนนี้ดูหนังเว้ย
หนังอะไร นี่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 
กินกินกินยังไม่เสร็จเลย
นี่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 อ่ะไปไหนแล้วนี่นี่
อร่อย
เออ
หมากูกินละ มันไม่แย่งเพื่อนกิน
ปิ้งไก่อร่อยอร่อย
เอาอย่าสมุดแม่นะ
อ่าหมดแล้ว
เปิดแล้วก็หาไม่เจอ
หมดแล้วก็อดกินไง
กินยัง ดูดิอ้าปากดูดิอ้าปากอร่อยไหม
ปวด หิว
ถั่วขึ้นแล้ว
หิว
น่าถั่วขึ้นใช่ไหม
อืม
ถั่วขึ้นเลยดูดิโคตรโตเลยอันนี้ผักกะเพราหนูรู้เลยจากเลย
อะไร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 ฮะดื้ออะไรดื้ออะไรฮะดื้ออะไรฮะ ดื้ออะไรฮะ
ดูอ่ะมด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 
ดื้ออะไรฮะ
เป็นลมบ่
อ่าอันนี้ผักอะไรอ่ะ อ่าอันนี้ผักอะไรข้างหลังแม่
อืมผักกาดผักกาด
ไอเนี้ยมันแหลมอ่ะ
ผักหอมปี
อันเนี้ย
เหมือนกันนั่นแหละ
ผักชีเหรอ
จะเอ็นเหรอฮะฮะอืม
เบิ่งให้นั่งเขาเบิ่งสวยแบบนี้
อืม
อืม
สวยสวยสวยงามเลย
มารีวิวลูกหมาแล้วก็จะลาพี่น้องเลยได้แบบนี้ได้
ใช่ค่ะ
อ่าไปซื้อบอกคอให้มันไหม
สำหรับคลิปนี้ก็ จะล่ำลาพี่น้องก่อนเด้
น่าน่าไปก่อนเลยสวัสดีจ้าค่ะสวัสดี
อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
เนี่ย
ถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะค
ะ
กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ฝากน้องหมาสองตัวด้วยนะคะจะได้มารีวิวหมาเยอะๆเลยบ๊ายบาย
ะ
บ๊ายบาย
แม่ซื้อบอกคอให้มันไหม
อืมเช็ด
ไม่รู้